ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Studio สถานที่ที่รถยนต์ พบกับความหลงใหล และสมรรถนะถูกนำมาวิเคราะห์อย่างลึกซึ้งวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถ SUV ขนาดกระทัดรัด ที่กำลังเป็นที่พูดถึงมากที่สุด ในตอนนี้ Toyota RAV สี่ ปี สองพันยี่สิบหก และบอกได้เลยว่านี่ไม่ใช่แค่การอัปเดตเล็กๆ หรือการปรับโฉมธรรมดาธรรมดาเพราะครั้งนี้ Toyota จัดเต็มยกระดับรถรุ่นยอดนิยม ด้วยลูกเล่นใหม่ๆดีไซน์ ล้ำสมัย และความใส่ใจในรายละเอียดแบบที่คุณคาดไม่ถึงเตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่คือการเดินทางที่คุณไม่ควรพลาด แค่เห็นแวบแรก RAV สี่ ปี สองพันยี่สิบหก ก็สะกดสายตาทุกคู่ด้วยดีไซน์ที่เฉียบคมและโดดเด่นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ดูแข็งแกร่ง และทันสมัยมากขึ้น รับกับไฟหน้าเลดทรงเรียวที่ให้ลุคอนาคตดูเพรียวบางขึ้น แต่ยังคงกลิ่นอายความอเนกประสงค์เอาไว้เต็มเปี่ยมมอสีเทาเมทัลลิกใหม่ ที่โดดเด่นให้ความรู้สึกหรูหรา และทรงพลังไม่ว่าจะจอดอยู่ในโชว์รูมหรูใจกลางเมืองหรือ ขับลุยเส้นทางธรรมชาติ RAV สี่คันนี้ก็เอาอยู่ แต่มันไม่ได้มีดีแค่ภายนอกเพราะภายในก็จัดเต็ม ไม่แพ้กันเครื่องยนต์ มีให้เลือกหลายแบบทั้งรุ่นเบนซิน ปกติไฮบริดสุดประหยัดไปจนถึงปลั๊กอินไฮบริดที่แรงกว่าเดิมการขับขี่ลื่นไหลตอบสนองทันใจ และอัตราการประหยัดน้ำมันก็พัฒนาไปอีกขั้นเรียกได้ว่าโตโยต้าตั้งใจสร้างประสบการณ์การขับขี่ที่เชื่อมต่อกับผู้ขับอย่างแท้จริงไม่ว่าจะขับในเมืองหรือ ลุยต่างจังหวัด RAV สี่รุ่นนี้ก็ให้ความมั่นใจทุกเส้นทาง เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราในทุกมุมเบาะหนังวัสดุคุณภาพสูงการเย็บตะเข็บอย่างปราณีต และดีไซน์ที่คำนึงถึงทั้งคนขับและผู้โดยสารสิ่งที่โดดเด่นที่สุดคือหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสี่ นิ้วใหม่คมชัดใช้งานลื่นไหลมาพร้อมระบบปฏิบัติการใหม่ของ Toyota ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายครบจบในจอเดียว ความสะดวกสบายก็ถูกยกระดับขึ้นอีกขั้นเบาะนั่งกว้างขึ้น นั่งสบายขึ้นแม้ขับทางไกลก็ไม่เมื่อยผู้โดยสารด้านหลังก็ไม่ถูกลืม เพราะมีพื้นที่วางขากว้างขึ้นช่องชาร์จ ยู เอส บี-C และเบาะหลังแบบมีระบบทำความร้อนเสริม ด้วยไฟตกแต่งภายในแอร์แยกฝั่ง และซันรูฟพาโนรามาที่เพิ่มความรู้สึกโปร่งโล่งเหมาะกับทุกการเดินทาง ด้านเทคโนโลยีโตโยต้าจัดเต็ม ไม่แพ้ใครกล้องรอบคันระบบช่วยจอดแบบอัตโนมัติกุญแจดิจิทัล และจอแสดงผลแบบดิจิทัลที่ปรับแต่งได้ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดก็มาพร้อมฟีเจอร์ใหม่ๆ เช่นระบบช่วยควบคุมเลนระบบเตือนการชนล่วงหน้า และระบบตรวจจับความเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ เพื่อให้คุณปลอดภัยทุกเส้นทาง พื้นที่เก็บของยังคงเป็นจุดแข็งของ RAV สี่เมื่อต้องการขนสัมภาระเพียงแค่พับเบาะหลังก็ได้พื้นที่กว้างขวางอย่างไม่น่าเชื่อฝาท้ายไฟฟ้าทำงานเงียบ และเร็วขึ้นระดับโหลดต่ำ ช่วยให้ใช้งานสะดวกขึ้นมาก โตโยต้าไม่มองข้ามรายละเอียดเล็กๆ เลย และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ RAV สี่ ปี สองพันยี่สิบหก สมบูรณ์แบบในทุกด้าน แล้วใครเหมาะกับรถคันนี้ นักผจญภัย ในวันหยุดคนทำงาน ที่ต้องเดินทางทุกวันครอบครัวที่ต้องการรถปลอดภัยประหยัดและกว้างขวางหรือแม้แต่คนเมืองที่ต้องการความหรูหราในขนาดกระทัดรัด RAV สี่คือคำตอบสำหรับทุกไลฟ์สไตล์ ในยุคที่มีรถ crossover ให้เลือกนับ ไม่ถ้วนโตโยต้าไม่เลือกทางที่ปลอดภัย แต่เลือกที่จะสร้างความแตกต่างดันขีดจำกัด และออกแบบบางสิ่งที่น่าประหลาดใจ RAV สี่ปี สองพันยี่สิบหก คือ SUV ที่ทั้งกล้าฉลาดและพร้อมลุยกับคุณทุกเส้นทาง ขอบคุณที่รับชม Auto Studio สถานที่ที่เราพูดคุยถึงทุกสิ่งที่ขับเคลื่อนความหลงใหลในรถยนต์ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวและเนื้อหาดีๆจากเราแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขับขี่ปลอดภัยแล้วออกไปผจญโลกกว้างกันเถอะ